ฮะ
ลงไปบอก
พี่ไม่ลง
ไม่ให้ลงไปวะ
อ๋อไม่ต้องลงหรอก นี่นะครับ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับอีสานเลาะทุ่งนะครับ วันนี้พาน้องเฟิร์สมาเก็บหอยนะครับหรือเรียกง่ายๆคือเสียเฟิร์สนะครับ นี่นะครับโอ้น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ นู่นครับไหลออกมาจากทุ่งนาฝั่งนู้น นี่นะครับ น้องโอ๊ตพาน้องโอ๊ตมาด้วยนะครับ ช่วยเก็บนะครับ น้องเฟิร์สก็กำลังเก็บหอยนะครับ หอยเชอรี่ไปปล่อยน้ำสระนะครับไม่ได้เอาไปต้มกินนะครับ โอ้น้ำแรงมากเลยครับ น้องเฟิร์สเก็บหอยอยู่นะครับ
ลงไปโจ้
เก็บไปปล่อยน้ำสระ
ลงไป
ฮะ
ลงไปบอก
พี่ไม่ลง
ไม่ให้ลงไปวะ
อ๋อไม่ต้องลงหรอก นี่นะครับ
นู่นฝั่งนู้นอันใหญ่
กำลังเก็บหอยอยู่นะครับ เก็บไปปล่อยน้ำสระครับ
ฮะ
โอ้โหขวดน้ำนั้นเป็นอะไรอย่างนั้นคือมันไม่ลงหรอก นะครับ หอยเชอรี่นะครับที่เกาะอยู่ตามฝั่งนะครับ นี่นะครับ ก็น้องเฟิร์นเก็บได้พอประมาณครับอันนี้เก็บไปปล่อยน้ำสระนะครับเพราะว่าจะถึงช่วงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับนี่ครับ แล้วก็หอยจะ เขาเรียกอะไรนะครับอยู่ในดินนะครับ ก็เก็บไปปล่อยนะครับ เก็บไปปล่อยสามารถให้ไปเลี้ยงให้โตนะครับ เลี้ยงให้โตอยู่บ้าน
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เว้นมั้ง
อ่ะ รถเรื่อง
เลี้ยงให้โตอยู่บ้านในน้ำสระของเรานะครับ ก็เก็บไว้ไปเลี้ยงให้โตแล้วเราก็ ช่วงที่หอยไม่มีเราก็เก็บขึ้นมาต้มขายได้เลยนะครับ เป็นอีกรายได้หนึ่งนะครับสร้างรายได้แบบง่ายๆนะครับ ให้น้องโอ๊ตช่วยลงเก็บนะครับ กำลังเอาหญ้าออกนะครับ เอาตัวเล็กๆไปให้หมดเลยตัวใหญ่ก็เอาเอาไปปล่อย นี่นะครับ ครับ แต่น้ำตอนนี้แรงมากเลยครับ แรงได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับฝนตกมาพรำๆแล้วครับ เออ น่ากลัวครับแต่ลึกมากเลยครับตรงนี้ เก็บนี่ครับ ช่วยกันเก็บนะครับ เก็บไปปล่อยที่น้ำสระ เราเพิ่งได้แค่นั้นแหละครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับ นี่นะครับ น้ำแรง อย่าไปลึกเด้อ ก็ได้ขนาดนี้แล้วครับ เพิ่งลงมาเก็บครับ เดี๋ยวปล่อยให้พวกเราเก็บก่อนนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็เริ่มเก็บหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ท่านผู้ชมไปดูนะครับ
เจ้าพี่เก็บไปปล่อยสระแล้วก็ถ้ามันโตแล้วพี่ก็กิน
นี่ครับ ครับผมเอาไปขายด้วย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปฝั่งนู้นด้วยนะครับแต่ น่าจะมองไม่เห็นหรอกครับบางต้นไม้ครับ จะมีร่องน้ำที่ไหลมาจากฝั่งนี้แหละครับ ก็พอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรันให้มันเร็วที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้นะครับเดี๋ยวผมเก็บให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยน้องๆเก็บครับ ชันมากเลยครับ
ให้เราเก็บ โอ้ ให้ไปกับน้ำไปแล้ว
นี่ครับ
แทบจะไม่ถึงแล้ว
ได้พอสมควรแล้วนะครับผมจะเทใส่ถุงปุ๋ยนะครับ นี่ก็เก็บมาได้สักพักแล้วนะครับ ถุงปุ๋ยอยู่นั่นนะครับ จะตั้งกล้องไว้อีกนะครับ ไม่มีคนจะมาให้พวกเขาลงเก็บข้างล่างนะครับ
เออ
ได้นะครับ นี่ได้พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงไปเก็บต่อนะครับเอาถุงปุ๋ยไว้นี่นะครับ
โอ้โห ทีมงานถอดเสื้อเลย
ครับผม
ไปเด้อ
นี่นะครับ ก็ <laughs> ใครมาห้อยแมสไว้นี่เยอะแยะเลยโอ้โหสกปรกมากเลยนะ
ไม่รู้ น่ากลัวน่ากลัว
ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้คือท่อนะครับ
ปลาเต็มเลย
ท่อน้ำเลย
มาเต็มท่อ
ช่วงน้ำไหลท่วมทางตรงนี้นะครับ
น้องๆ
คนมาเล่นน้ำเต็มเลยนะครับ
โอ้ลึกชิบหายตรงนี้ สัตว์แม่ง
อย่าไปตรงลึก
ดูแล้ว
นี่เก็บนี่ เราดูตรงไหน โอ้นี่นี่นี่ปูนี่
เยอะขนาดนี้ไม่ลึกเลย
นี่นะครับปู
ทำมาย้อยเลย
ปูครับ
อืม
น้ำมันน่าเล่นเนาะ
นี่นี่ปูนั่นเห็นไหม
เออ
มาข้างนึง
ไหน
นั่นไงนั่นนั่น นี่นะก็ยกเดิน
หาหอยบ่
ครับผม
จับจับ
ไหนมันไปไหนแล้ว ไม่เห็นหาย ครับครับ
<laughs>
นี่นะครับ บางคนสบายแล้วครับ น้ำตรงนี้ใสมากเลยครับ ช่วงมาล้างรถก็ล้างแต่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำไหลผ่านตลอดนะครับ คือว่าน้ำจะใสนะครับ
โคตรใสอ่ะ
ในหมู่บ้านน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ บ้านสันกลางนะครับ อย่าไปตรงเลิก
ของแท้เฮ้ย
มันเปียกห้อยอยู่ข้างๆแล้ว
เคยลงแล้ว กูเคยลงแล้วเดี๋ยวเฟิร์ส
นี่นะครับ <laughs> อันนั้นก็เล่นนะครับว้าย
โอ้เจ็บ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 อ้อ
นี่นะครับตอนนี้น้ำก็ไหลแรงพอสมควรนะครับ
พี่หอยไหมวะ
นี่ครับ
พี่โจ๊กเจ็บจะไม่เห็นหอยเด็ดๆ
ครับนี่อันนี้ที่ไหลไปตรงที่
เฮ้ยยืด
เก็บหอยเมื่อกี้นะครับ
โอ้เฟิร์ส
โอ้อย่าไปจับมั่วอะไรต่ออะไรหรอกสกปรก เอาทิ้งเอาทิ้ง แต่ฝั่งนี้หอยไม่ค่อยมีนะครับ
เออไม่เห็นเลย
นี่นี่นี่เจอแล้วนี่
อะไรวะเนี่ยที่ใส่รถไถ เฮ้ย
โอ้เก็บได้สลักครับ เก็บไว้เก็บไว้
อะ
เก็บได้สลักเทเลอร์นะครับ
หนักเลย
ของใครนะตก
เอาไปขายน่าจะได้
ของที่บ้านก็สึกแล้วนะครับ <laughs> พอดีเลยครับ เก็บได้ นี่นะครับ ตัวนี้น้ำหรือเรียกว่าอะไรนะครับ ที่มันใสเพราะว่าก้อนหินนะครับ ผมเดินลงมาในน้ำนะครับ นี่นะครับใสมาก มองเห็นขาเลยนะครับ
โอ้โห น้ำแทบจะไม่ใสแล้วเฟิร์ส
นะครับ
ไม่เรียกว่าน้ำ
น้องโอ๊ตก็เก็บหอยนะครับ
โอ้
เดี๋ยวผมจะเก็บต่อไปนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ มาถึงแล้วจ้ะครับ มาถึงน้ำสระของผมแล้วนะครับ อันนี้ก็หอยนะครับหอยเชอรี่ที่เราเก็บมาที่ประจำบ่อยนะครับ นะครับ นี่ครับ เปิดอย่างครับ โอ้นี่ครับ ตัวเล็กๆครับ ที่ผมเก็บมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวถึงสระแล้วนะครับ เราจะปล่อยเลยนะครับ อ่ะครับนี่ครับ เทลงไปเลยนะครับ เทจุดเดียวพอนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขยายไปเองนะครับ อ่ะก็เทเสร็จแล้วครับ เก็บไว้ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับช่องโชคอีสานเลาะทุ่งนะครับ หรืออีสานเลาะทุ่งนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ